ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือเธอนั้นจะนับอย่างไรกี่ครั้งคอยประคอง ในชีวิตนี้คงมีบางตอนบางตัวละครอยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอด
ครับ สวัสดีครับ เทนนะครับ ร้อยเอกเอื้อมพงษ์โสภาบุตรครับ ปัจจุบันทำงานอยู่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 ครับ นิสัยส่วนตัวก็เป็นคนสดชื่น ร่าเริงแจ่มใสนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับเด็กแล้วก็สตรี ที่สำคัญก็รักครอบครัวครับ <laughs>
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าสาวนะคะ อลิสราแสนวีสุข จิ๊บนะคะ ตอนนี้ทำงาน ย้ำว่ายังทำงานอยู่ ยังไม่ได้ลาออกนะคะ <laughs> อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมค่ะ นิสัยก็เป็นคนร่าเริงแจ่มใสค่ะ ยิ้มง่าย คุยเก่ง โกรธง่ายค่ะ หายเร็วนะคะ
แปรผันแต่สุขใจเสมอที่มีคนอย่างเธอ อยู่ข้างๆกัน อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้งฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อย
ร้าน
ร้านนมพี่อุ๋มใช่ไหม
นมพี่อุ๋ม ร้านนมพี่อุ๋มครับ อยู่นครพนมครับ พอดีผม กลับไปพัก น่าจะทำงานแล้วก็กลับไปพักนี่แหละครับ ก็ ถามวันนั้นไปกินนมกับเพื่อนประมาณ 5-6 คนนี่แหละครับ แล้วก็ ถามว่าตอนนั้นก็โสดอยู่พอดี ก็เลยแนะนำว่ามีนักศึกษาอยู่คนหนึ่งน่ารักนิสัยดีครับ ก็เลยขอไลน์ ตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำนะครับ ก็ขอไลน์แล้วก็แอดไป แต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไร
ตอนแรกพี่เขาก็บอกว่าเป็นทหาร คือใจเราไม่รู้หรอกว่าเป็นนายร้อย ไอเราก็เข้าใจอุ้ยจะเป็นทหารเกณฑ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นทหารเกณฑ์เลยเหรอ ทีนี้พอดีผมต้องเดินทางไกลนะครับ ก็เลยบอกว่า ไม่อยากพิมพ์ไลน์มันอันตรายก็เลยขอเบอร์โทรนะครับ ก็เลยได้คุยกันแล้วก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นมาครับ ของผมที่ประทับใจน้องจิ๊บก็ น่าจะเป็น ที่เขาดูแลผมดีนะครับดูแลไม่ใช่เฉพาะผมนะครับก็ดูแลครอบครัวของผมด้วย นะครับทั้งพ่อแม่ของผมด้วยก็เลยประทับใจแล้วก็คอยให้กำลังใจ เคยลำบากด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ ก็ยังทนอยู่ได้ก็เลยประทับใจในตัวน้องเขาตรงนี้นะครับ
ก็สำหรับจิ๊บนะคะ สิ่งที่ประทับใจคือ เขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่แรก
สนุกต้นครับ
ก็คือแรกๆเป็นยังไงก็ยังเป็นแบบเดิมอะค่ะไม่เปลี่ยน
นะเราเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
อยากมี moment อย่างนี้จัง
ก็อยาก ขอโทษนะขอโทษนะครับ บางทีก็อาจจะทำให้ผิดหวังบ้าง อาจจะเคยทะเลาะกันบ้างนะครับอาจจะแบบว่า
อยากมี moment อย่างนี้จังเลย
ไม่ใช่คนที่อ่อนหวานไม่ใช่คนที่อ่อนนุ่มมากนะครับก็
อยากมี moment อยากมี moment อยากมี moment อย่างนี้
อาจจะทำให้เคยเสียใจบ้างนะครับเคยเสียใจบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราเป็นทหารงานเรามันเยอะนะครับ เราจะตามใจทุกๆคนไม่ได้นะครับ แต่ก็สุดท้ายก็คือว่า เราอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดนะครับ แต่พี่เทนก็คือคนที่รักจิ๊บที่สุด แต่งงานกับพี่เทนนะครับ
อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ
ก็ สุดท้ายนี้นะคะ ถึงแม้ว่า จิ๊บไม่เคยไปร่วม งานราตรีตอนเย็นของโรงเรียนนายร้อย ไม่เคย ให้กำลังใจขณะตอนที่เรียน หรือว่า ไม่เคยให้กำลังใจในขณะที่ฝึก หรือไม่เคยไปร่วมงานติดดาว ไม่เคยไปร่วมงานพระราชทานกระบี่ของพี่เทน แต่พี่เทนก็เลือกจิ๊บ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิต ก็อยากจะขอบคุณค่ะ ที่เลือกจิ๊บนะคะ ก็สัญญาว่าต่อจากนี้ในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุข ก็เราก็จะจับมือ ด้วยกัน เดินไปด้วยกัน ผ่านอุปสรรค ไปด้วยกัน ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า รักพี่เทนนะคะ
คนคนนี้กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิต
สิ่งที่อยากบอกเจ้าสาวก็ คงอย่างแรกก็ อยากขอโทษก่อนนะครับเพราะว่าบางทีก็ อาจจะทำให้ ไม่สบายใจบ้างเหนื่อยบ้าง <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าสาวขอบคุณน้องจิ๊บที่ เสียสละนะครับมากกว่าผู้หญิงคนอื่นนะครับก็อย่างที่รู้นะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นทหาร โอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันก็น้อยนะครับเพราะว่า งานก็เยอะแล้วก็ต้องไปราชการที่อื่นด้วยต่างจังหวัดอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ขอบคุณที่เขายอมเสียสละนะครับยอมทนอยู่คนเดียวได้เวลาที่เราไปทำงานอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังรักเรารักพ่อแม่เรานะครับ ก็ขอบคุณครับแล้วก็สัญญาว่าจะดูแล น้องจิ๊บให้ดีที่สุดครับ ครับ
ฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ